สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลกินเจนะคะ นี่ก็กินเจเขาเหมือนกันค่ะ ก็ ถ้าไปซื้อนี่จะแบบว่าแพง เราก็ ซื้อมาทำเองซะเลย ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆที่ใช้กันนะคะ แม็กกี้ค่ะ อันนี้แม็กกี้เจ นี่ค่ะสัญลักษณ์ แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียว นี่ค่ะ นี่ก็เจ อันนี้ก็เจเหมือนกัน ไอเป็นซอส เห็ดหอมมาแทนซอสหอยนางรม ก็แบ่งกับพี่ที่ทำงาน เหลือเท่านี้ แล้วก็เต้าเจี้ยวสูตร เจเหมือนกันเดี๋ยวหาสัญลักษณ์ก่อน นี่ เป็นผงปรุงรสค่ะ ยี่ห้อฟ้าไทยค่ะ ปลาเค็มเจ อันนี้ก็โปรตีน นี่ก็ เป็นผักที่ซื้อนะคะ อันนี้20 บาท นี่ผักบุ้ง5 บาท อันนี้กะหล่ำปี15 บาท แล้วก็ คะน้า อันนี้คะน้า คะน้านี่10 บาท แล้วก็มีพริก 10 บาท อันนี้คือว่ากินได้หลายมื้อนะคะ ก็อาจจะเป็นผัดคะน้าปลาเค็มเจ ผัด กะหล่ำ หรือว่าผัดถั่วฝักยาว ผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรพวกนี้ คือทั้งหมดนี้ก็ กินได้หลายวันอยู่นะคะ หลายมื้อไม่ใช่หลายวันหลายมื้อ ซึ่งเทียบกับการไปซื้ออาหารเจ ส่วนมากเขาจะเริ่มต้นที่50 หรือว่า มันจะแพงไป แล้วก็ต่อแถวนานคิวเยอะอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วเรามาค่อยดูกันทีละเมนูนะคะว่าจะทำอะไรกันบ้าง เราก็จะมาทำผัดผักบุ้ง ไฟแดงเจกันนะคะ เริ่มจากหั่นผัก อันนี้คือหั่นทิ้ง ไม่ค่อยมีใบนะ ง่ายๆค่ะ คือเราใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียว ก็ใส่ผงฟ้าไทย แล้วก็ใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียว อะไรวะเนี่ย เต้าเจี้ยว มันเอาไม่ค่อยออก เฮ้ย มันแน่นอย่างนี้เนาะ แล้วก็น้ำตาล ใส่ซอสหอยนางรมหน่อยนึงเอ้ยหอยซอส เห็ดหอม ค่ะ เราก็จะได้ก่อนปรุงเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกัน เปิดไฟค่ะ ไฟเสร็จก็ใส่น้ำมัน จริงๆกระทะนี่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะ แต่ว่าติดซะแล้ว ค่ะ แล้วก็ใส่ พริกโขลก เราใส่ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ชอบผักแบบสุกๆ ก็เลยต้อง ไว้นานนิดนึง บางคนก็อาจจะเสร็จแล้วเนี่ย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย